ยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จไปพระรามราชนิเวศหรือวังบ้านปืนค่ายรามราชนิเวศอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีทรงนำพระสหายเยี่ยมชมพระรามราชนิเวศพระราชวังที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปี 2453 เพื่อเป็นที่ประทับแรมในการเสด็จพระราชดำเนินแปลพระราชฐานช่วงฤดูฝนสถาปนิกชาวเยอรมันเป็นผู้ออกแบบ พระราชวังแห่งนี้เปี่ยมด้วยความงามตามแบบสถาปัตยกรรมยุโรปเป็นอาคาร2ชั้นภายในมี 44 ห้องพื้นปูด้วยหินอ่อนสลับสีและไม้ประดับกระจกสีด้านล่างมีห้องสำคัญอาทิห้องเฝ้าห้องท้องพระโรงห้องเสวย ชั้นบนมีห้องสำคัญอาทิห้องพระบรรทมพระราชินีและห้องพระบรรทมใหญ่ ภายในประดิษฐานพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวกรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติเมื่อปี 2524 ปัจจุบันอยู่ในความดูแลของมณฑลทหารบกที่ 15 เปิดให้ผู้สนใจเข้าชมทุกวันตั้งแต่ 8:30 น.ถึง 16 น.สำหรับเสาร์อาทิตย์ปิดเวลา 16:30 น.จากนั้นเสด็จไปโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริตำบลเขากระปุกอำเภอท่ายางโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเริ่มดำเนินโครงการเมื่อปี 2552 บนพื้นที่กว่า 250 ไร่เพื่อให้เป็นโครงการตัวอย่างด้านการเกษตรที่รวบรวมพันธุ์พืชเศรษฐกิจในพื้นที่อำเภอท่ายางและใกล้เคียง จากพื้นที่ที่แห้งแล้งที่สุดในจังหวัดเพชรบุรีปัจจุบันกลายเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการปลูกพืชในพื้นที่แห้งแล้งและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัด ภายในโครงการมีการติดตั้งกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้า 20 ต้นกำลังการผลิตขนาด 50 กิโลวัตต์จำหน่ายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ในการนี้ประทับรถรางทอดพระเนตรพื้นที่โดยรอบโครงการอาทิฟาร์มโคนมเป็นศูนย์สาธิตการเลี้ยงโคนมให้กับชาวจังหวัดเพชรบุรีและใกล้เคียงมีเกษตรกรเข้ามาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่องปัจจุบันมีโคนมสายพันธุ์โฮลสไตน์ฟรีเซียนจากประเทศเนเธอร์แลนด์จำนวน 65 ตัว โอกาสนี้ทรงป้อนนมลูกโคที่เกิดใหม่พร้อมกับพระราชทานชื่อว่าคุณบุญคุณและทอดพระเนตรการแสดงสะบัดแส้ซึ่งปกติโคบาลจะสะบัดแส้เพื่อเป็นการต้อนและควบคุมฝูงวัว ส่วนแปลงทดลองปลูกยางสาธิตการรีดแผ่นยางและส่งทดลองเจาะน้ำยางพาราซึ่งเป็นวิธีที่ไม่ทำให้หน้ายางเสียเนื่องจากแผลเล็กสามารถทำได้ในช่วงฤดูฝนโดยที่หน้ายางไม่เปียกโรงเรือนเลี้ยงไส้เดือนดินสายพันธุ์ขี้ตาแร่เพื่อกำจัดขยะอินทรีย์นับเป็นวิธีการหนึ่งที่สามารถกำจัดขยะอินทรีย์ได้รวดเร็วภายในระยะเวลา 5 วันและได้ผลตอบแทนคือปุ๋ยหมุนไส้เดือนเพื่อลดการใช้ปุ๋ยเคมีภายในโครงการ